The Fighter World Boxing กลับมาพบกับแฟนมวยด้วยสุดยอดคู่มวยมันๆเช่นเดิม กับศึกอุ่นเครื่องของธีรชัยสิทธิ์หมอเสง พบกับกู้ปรี ลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่ง และการป้องกันเข็มขัดแชมป์ ดับเบิลยู บี เอ เอเชียของเจ้าหนูมหัศจรรย์ แสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินปะทะผู้ท้าชิงจากฟิลิปปินส์โจเฟอร์มอนทาโน ปิดท้ายด้วยมวยหญิงครั้งแรกในเวทีนี้ เวลาบ่ายสองโมงครึ่งวันเสาร์ที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ ไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดเช่นเดิม
สวัสดีครับมิตรรักแฟนหมัดมวยชาว Nanana Thailand ที่เคารพรักทุกคนถ้าคุณชอบมวย เราคือพวกกัน แอดมินหำใหญ่ เจ้าของฉายาอนาคอนดาแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยามารายงานตัวกับคุณแล้วนะฮะ Nanana Thailand Official ช่อง YouTube ของคนชอบมวย ถ้าคุณชอบมวย เราคือพวกกัน โดยแอดมินหำใหญ่ พรุ่งนี้จะมีมวยโลกนัดสำคัญ เป็นการขึ้นชิงแชมป์โลกครั้งแรกในชีวิตของนักชกไทยของเรา เขาคนนี้ก็คือ aran dipaen หรือแก่นนคร GPP เรือใบไข่มุก หรือเจ้าโต้งนั่นเอง นักชกวัย สามสิบ ปีจากจังหวัดขอนแก่น โดยปัจจุบันนี้แก่นนครนั้นก็เป็นรองแชมป์โลกของสหพันธ์มวยนานาชาติหรือ IBF ในอันดับ ห้า และสมาคมมวยโลกหรือ WBA ในอันดับที่ สิบ พิกัดรุ่นแบนตัมเวทนะครับ มีสถิติการชกชนะ สิบสอง ไฟต์และก็แพ้ สอง ไฟต์จากการชกที่ผ่านมาทั้งหมดที่แพ้ สอง ครั้งเนี่ยแก่นนครยังไม่เคยแพ้น็อกให้กับใครเลยนะฮะ แล้วก็อย่างที่เราทราบกัน ซึ่งเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้สักระยะหนึ่งแล้ว เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่นักชกไทยของเราเนี่ยได้ขึ้นชิงแชมป์โลกหนเดียว สอง สถาบันเลย ชิงทีเดียว สอง เส้น แล้วก็เป็นการขึ้นชิงแชมป์โลกกับนักชกคนดังของประเทศญี่ปุ่น เรียกได้ว่าเป็นนักชกซูเปอร์สตาร์เลยว่างั้นเถอะ คนนี้แหละครับ นักชกเจ้าของสมญานาม The Monster นาโอยะ อิโนเอะพกดีกรีแล้วก็สถิติอันสุดแสนสวยหรู ได้ครองแชมป์โลกมาแล้ว สาม พิกัดรุ่น ชกชนะรวด ยี่สิบเอ็ด ไฟต์ใน ยี่สิบเอ็ด ไฟต์เนี่ยก็น็อกไปถึง สิบแปด ไฟต์ยังไม่เคยเสมอ ยังไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับใครเลย จากการประกบคู่ในครั้งนี้ก็ทำให้แฟนมวยส่วนใหญ่เนี่ยว่าเป็นงานง่ายมากๆสำหรับอิโนเอะแล้วก็เป็นงานยากสุดแสนจะยากเย็นเข็นใจสำหรับแก่นนครนักชกไทยของเรา แต่เอาละอย่างไรเสียไฟต์นี้เกิดขึ้นแน่นอนแล้ว และก่อนการชกหนึ่งวันก็มีพิธีการสำคัญของมวยโลกนั่นก็คือการชั่งน้ำหนักตัวนั่นเองนะฮะ นักมวยทั้งคู่ก็ขึ้นตาชั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วป่ะเดี๋ยวลองไปดูกันว่านักมวยทั้งคู่นั้นผ่านพิกัดกันไหมนี่แหละครับในวันนี้นะฮะ สิบสาม ธันวาคม มีการชั่งน้ำหนักตัวอย่างเป็นทางการของนักชกทั้งคู่ โดยแก่นนคร GPP เรือใบไข่มุก นักชกไทยของเรานะครับ ขึ้นเหยียบตาชั่ง ชั่งได้ หนึ่งร้ ร้อยสิบเจ็ดจุดห้า ปอนด์ต่ำกว่าพิกัดแบนตัมเวทเล็กน้อยนะฮะมาในฝั่งของแชมป์โลกกันบ้างนะครับนาโอยะ อิโนเอะเจ้าของแชมป์โลกจากแดนอาทิตย์อุทัยขึ้นเหยียบตาชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์เท่าพิกัดเป๊ะๆพอดี ทั้งนี้ก่อนหน้าที่จะมีพิธีการการชั่งน้ำหนักตัวอย่างเป็นทางการนี้เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมานาโอยะ อิโนเอะเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อในบ้านเกิดนะฮะเปิดใจว่าผมรู้ดีนะครับว่าแฟนมวยชาวญี่ปุ่นไม่ได้ต้องการที่จะดูการชกไฟนี้และผมก็ไม่คิดว่าจะมีใครอยากที่จะดูผมชกกับคู่ชกรายนี้เลยเพียงแต่นี่นะครับเป็นการชกเหมือนเป็นการเตรียมตัวในการที่จะชกล้มแชมป์ในไฟถัดไปของผมในปีหน้าดังนั้นผมจึงคิดว่าการชกในครั้งนี้จะมีความสำคัญกับผมมากเพราะนอกจากผมจะได้เตรียมสภาพร่างกายแล้วยังช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผมอีกด้วยผมจะชกไฟนี้ให้สุดความสามารถของผมเลยล่ะครับเหมือนกับที่ผมชกกับคนอื่นๆสำหรับนาโอยะ อิโนเอะนักชกวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้จัดว่าเป็นนักชกที่อันตรายที่สุดแห่งยุคโดยเจ้าตัวเนี่ยได้รับฉายาว่า The Monster ก็วางแผนเอาไว้ว่าปีหน้าเนี่ยจะให้โนนิโตโดแนได้แก้มือกับเขาอีกสักครั้งหนึ่งซึ่งแน่นอนครับการชกก็จะเป็นการชกล้มแชมป์กันถึงสามสถาบันทีเดียวเพราะว่าล่าสุดนั้นโนนิโตโดแนเพิ่งจะเก็บแชมป์เฉพาะกาลนักชกดาวรุ่งเพื่อนร่วมชาติอย่างเรมาดคาบาโยไปนะฮะซ้ายตัดลำตัวพังภาพไปในยกที่สี่เท่านั้นเองที่ประเทศสหรัฐอเมริกาอ่ะมาฟังเจ้าโต้งแก่นนคร GPP เรือใบไข่มุกนักชกไทยของเราบ้างนะฮะก็ให้สัมภาษณ์สื่อบอกว่าแม้นาโอยะ อิโนเอะจะเป็นนักชกซุปเปอร์สตาร์มีฝีมือที่ฉกาจฉกรรจ์แต่ตัวเขาเองนั้นก็มีความมั่นอกมั่นใจว่าจะสามารถสร้างเซอร์ไพรส์เอาชนะน็อกนาโอยะ อิโนเอะกระชากแชมป์สองสถาบันนี้กับประเทศไทยให้จงได้เพราะมีการเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีซ้อมนานถึงสองเดือนแล้วก็ได้มีการวางแผนแก้เกมกับทีมงานโค้ชฟ้าใสศักดิ์กรีรินทร์เป็นอย่างดีก็แฟนๆถามกันเข้ามาเยอะนะฮะบอกว่าไฟนี้มีการถ่ายทอดสดไหมก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับว่าไฟนี้ไม่มีการถ่ายทอดสดกลับมาเมืองไทยแต่อย่างใดนะครับอย่าว่าแต่เมืองไทยเลยประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่มีการถ่ายทอดสดผ่านฟรีทีวีเช่นเดียวกันนะฮะสำหรับแฟนมวยที่อยากจะชมการชกของมวยคู่นี้ก็จะต้องจ่ายเงินค่าชมเลยฮะเป็นการซื้อ Pay-per-view ชมการถ่ายทอดสดนั่นเองทางสถานีฮิคาริทีวีในรายการ พี บี เอ็กซ์ World Spirit ค่าดูนี่ก็แพงเอาเรื่องนะครับราคานี่เกือบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทกันเลยทีเดียวเอาละครับก็มาเอาใจช่วยเอาใจลุ้นส่งใจไปเชียร์แก่นนคร GPP เรือใบไข่มุกของเรานะฮะในวันพรุ่งนี้ สิบสี่ ธันวาคมเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาคุณมีความคิดเห็นอย่างไรครับคิดว่ามวยคู่นี้ผลจะออกมาแบบไหนจบยังไงคอมเมนต์บอกกันด้วยกันละกันใต้คลิปนี้นะฮะคุณชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากราบงามๆครับ
บอกว่ารักนะฉันยังรักมันไม่เคยจะลืมลบไปต่อให้นานแสนนานเท่าไหร ก็ยังคงจะรัก บอกว่ารักรักกันหมดใจกับทุกคำที่เธอพูดไป ฉันคงจำทุกคำนั้นเอาไว้